เห็นแล้วเห็นปลาแล้วปลาแล้วดูดูดูปลาดุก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาดุกอันนี้อันนี้ นี่ดินี่ดิเฮ้ยปลามันเกี่ยวกัน เฮ้ยปลาคือเกี่ยวกันแนวนี้ปลายังนี่ เฮ้ยปลาคือเกี่ยวกันแนวนี้ ปลาอะไรเลยนี่ ปลายังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหลไหลเข้ามา อุ้ยมันท้อง เอาไปลงนะลงบ่อ นี่นี่ เฮ้ยตัวผู้ เอา นี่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 มามาเข้ามาเข้ามา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เบิดหน้าเขาแม่คอย <laughs> นี่ เฮ้ย ได้ ปลาเสย นี่นี่นี่ ฮะ นี่ดิ
ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ ลูก
อุ้ย
ท้องหรือไข่นะนี่เดี๋ยวเอาไปลงบ่อ
ใช่ โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ท้องด้วยหนูพ่ออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
ไหนไหนไหน
หนูเห็นอยู่คลื่น
ใส่ใส่เอาถังมาใส่ก่อนตัวนี้เลย
โอเคโอเค
เอาถังมาใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอา โอ้นู่น ไหลไปทางนี้ไหลไปทางนี้ โอ้ยเหยียบน้ำมันกระเพื่อม ขึ้นมาก่อน เอาไปปล่อยในบ่อตัวเองนะครับมันเอาไปวางไข่นะมันอยู่ตามนานี่เป็นปลา อย่างวะนี่วะ มีหนวดตัวแรกนึกว่าปลาดุกเด้มีหนวด อันนี้ตัวเมียแน่เลยนี่ที่มันวางไข่นี่ เดี๋ยวเราจะไปขยายพันธุ์ แล้วตัวผู้เนี่ยเขากำลังเกี่ยวพาราสีกันอยู่นำตามนาเลย เห็นเป็นร่องเป็นหลังมัน ผมเห็นอยู่ 2-3 คู่นะเมื่อกี้นี่นะอยู่ตรงนี้นะ มันลงมาตรงน้ำลึกๆเลยนี่ ใช่ ไหนไหน เออนั่นนี่คู่หนึ่งนั่นคู่หนึ่งเฮ้ย นั่นไงเอามาเอามาถังเร็วเร็วเร็วใส่ถังไปใส่ถังไว้ ใส่ถังไว้แล้ว เออใส่น้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นแล้ว นี่คู่หนึ่งนี่คู่หนึ่ง นี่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  นี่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  นี่ได้อีกแล้ว เฮ้ย เอามามามา คือเห็นตัวเดียวล่ะ
มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
เหรอ
เออเห็นอีกตัวนึงอยู่นู่น
อีกคู่หนึ่งใช่ไหม
อีกตัวนึงอยู่นู่น
โอ้ยเอาใส่ถังมากิน
โอ้ย
อ่ะเทลงไป
มันกัดเจ็บไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่รู้มันไม่กัดหรอกปลาที่ไหนกัดไอ้มันเงี้ยงมันหรือเปล่า
เฮ้อหนูเคยจับได้อยู่มันกัดเจ็บขนาดเลยตัวนี้
เหรอ เหรอ
ดุด้วยประเด็นอ่ะ
ไหนอะ เดี๋ยวรอดูอีกสักรอบสักพักหนึ่งเห็นแล้วก็ตักเลยนะ
เดี๋ยวหนูลงไปเอง
ตอนนี้ลุ้น
เพราะว่าหนูเห็นคลื่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เห็นเป็นคลื่นอยู่ นู่นไงย่ามาแล้วถามย่าดิปลาอะไรนู่นนะ
ปู่เคยบอกอยู่แต่หนูลืมแล้ว
เออนั่นแหละเอาไปถามย่าเลย
แล้วมันมาจากไหนเลยเนี่ย บ้านเราไม่เคยเลี้ยงปลา
มันอยู่ในนาเราไม่เคยมีปลาพันธุ์นี้นะ มันอยู่ตามนา
ย่านี่ปลาอะไรอ่ะ นี่ปลาอะไรเอ่ย
เนี่ย
มันท้องด้วยตัวหนึ่ง
เอาไปปล่อย คือปลาขะแยงแต่บ่แม่น ฮะ ปลาหยัง
มีน้ำมันดูก่อน อันนี้ปลาเสื่อมนี่ตัว
ปลาเสื่อมฮะ
ตัวนี้เลย
คือปลากดเนาะแต่บ่แม่นเนาะ
ปลาเสื่อมนี่เลย
ปลาเสื่อมฮะ
ตัวนี้เลยเนี่ย
คือกันน่ะนะตัวเดียวกันนะ มานำกันมันคู่กันอยู่ เอาไปปล่อย เอาผู้จับให้ยา
มีตัวท้องด้วย เอาเลี้ยงไว้
เอาไปลงสระ เอา นี่แหละ
ล้างคุก่อน
ล้างคุล้างถังล้างทรายใส่คุไว้ไม่ใส่น้ำไว้
โอ้เสื้อยาเลยนะ ล้าง
เบิ่งดู เบิ่ง หาเดินเลาะดูก่อนนะครับตอนนี้หาเดินเลาะดูก่อน ตอนนี้ปลาเริ่มน้ำเริ่มลดแล้วเริ่มเห็นเป็นตัวปลาแล้ว น้ำเริ่มลดแล้ว เอาแม่ นี่น้ำเริ่มน้อยแล้วหลังจากช่วงแรกๆน้ำมันไหล น้ำมันเยอะ เฮ้ยนี่ตรงนี้นี่ เฮ้ยตะแกรง ให้เอาตะแกรงออกอ่ะโอ้ยตะแกรงล้มเหรอ อู้ยเสียดาย เนี่ย รอลุ้นดูปลาก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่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  นี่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  เร็ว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 มาตักเร็วนี่นี่นี่ลงแล้วไปเร็วมันสิลงเลยนี่
ไหน
นี่กระดูกเข้าแล้วนี่นี่เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
พ่อยกขึ้นสิ
นี่นี่นี่ เฮ้ย เอา สองตัวเห็นไหมเยอะว่ะ เยอะเยอะพุ่นเห็นอยู่พุ่นเยอะเลย
มันปลาจากบ้านใครเนี่ยพ่อ ไม่ใช่ปลาบ้านเรา
มันขึ้นเต็มเลยพ่อให้ขึ้นเต็มพุ่นเลยพุ่น
ไม่ใช่ปลาบ้านเรา
ไปเอาใส่ถังแล้วมาตักอีกเร็วๆ เห็นปิงด้วยเมื่อกี้นี่
นั่นแหละ
กล้าจับไหมปิง
กล้านะ
นี่มันปิงมันว่ายตรงนี้เมื่อกี้นี่นี่ไงนี่ไง
เอาละ แต่ปลามันกระโดดแรงมาก
จับขึ้นมาเอาปลาไปเก็บเอาถังมาพร้อม นี่ครับ จับปลากันก่อน ปลาขึ้นเยอะเลยน้ำมันเริ่มลดแล้ว แต่ว่าเอ้าไหนปิงไปไหนแล้วอ่ะ ปิงหายไปแล้ว ไอ้ทู ว่าจะให้ จับขึ้นหน่อย เดี๋ยวสังเกตอีกนะครับสังเกตอีกนะ สิได้อีกไหม
ด้วย
เออเหยียบตามร่องนะมันเป็นยังดอกเฮาร่องน้ำเป็นร่องน้ำอยู่แล้ว
มันจะไปตามทางปลาช่อน
ตามทางปลาช่อน
ปลาช่อนอยู่นู่นไปทางนู่น ให้ผมจะเอ็นช่วยหาเนาะ เฮ้ย
<coughs>
เอาไอ้ตัวนั้นไปด้วยดีกว่า
เคิงบ่
มันจะได้เผื่อเจอจะได้จับ
โน่นขึ้นยืนอยู่ข้างบนโน่นเลยเห็นมัน กระเพื่อมตรงไหนแล้วเราค่อยเดินลงไปโน่นเห็นอยู่ข้างๆบ้านโน่นนะเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงพุ่นอ่ะปลาช่อนอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ
อือฮึ
เออ
เดี๋ยวเดินไปถึง
ถ้าเราอยู่ในน้ำระดับข้างล่างมันมองไม่เห็นหรอกมันต้องอยู่ข้างบน เราจะเห็นเลยมันกระเพื่อมตรงไหนมันไปตรงไหนอะน้ำอะ เออ เฮ้ย หาปลาตามนานะฮะนี่ตอนนี้นะ ใจแอนโอ้โหใจแอนกินผัก รักสุขภาพเสียเหลือเกิน อุ้ยกระโดดกระเด้งนี่ได้มา1 2 3 4 5 5 5ตัวแล้วเป็นตัวที่เป็นตัวไข่ตัวหนึ่ง น่าจะผสมพันธุ์กันไปก่อน กระโดดเก่งเว้ยกระโดดด้วยเอาปิดไปก่อน ฮะ เจอไหม ฮะ ไข่อะไร ไข่ดำๆอ่ะนะ ไข่กบไข่กบอย่าไปทำมันปล่อยมัน
คางคกแน่ๆเลย
ไม่คางคกจะไม่เป็นแบบนั้น คางคกอ่ะมันจะมีใยมันจะมีเหมือนวุ้นไอ้นั่นไข่กบนั่นนะ เออพอเห็นแล้ว ปล่อยมันรด เห็นเป็นแพรๆนั่นน่ะ ใช่ไหม เออ
มันมาถึงนี่ เฮ้ยปิง
ฮะ
ปิงปิง
จับขึ้นมาเลย
เดี๋ยวละ
เอาออกเลย
ไหนวะ ยังเจอปิงอยู่เลยอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่นี่นี่ นั่นไง
ไหน
ได้แล้วตัวหนึ่งปิง
เอามาดูดิ เอาปีก็มาบัดนี้
มีจะปิงเว้ยตานี้คราวก่อนนานแล้วไม่มีปิงเลย
เฮ้ยเร็ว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 
จะล้มแล้ว
นี่ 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 ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
เอาปิงออกก่อน
ทันไหมล่ะนี่
อ้าว
ฮะ ปิงหายเหรอ
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เออ เออ ช่างมันไป อุ้ย มดกัด มาเอาปลา
ไป ปลาอยู่ไหน บอกพิกัดเขาด้วย
ปลาหายแล้ว
ปลาหายไปหา
หายเลยเนาะ กว่าจะมา